Limbus Company เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำดำๆของนกกระทานั้นเป็นยังไง นี่มันไม่ใช่เครื่องในหรือว่าเลือดธรรมดาเท่านั้น เพราะมันคืองานศิลปะของเด็กคอมเทนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากแปรงพู่กันที่เรานั้นได้ละเลงออกมา หากว่าแกนั้นจะจ้องมองมันด้วยสายตาที่นิ่งเฉยเท่านั้นล่ะก็ฉันขอแนะนำว่าอย่ามองมันตั้งแต่แรกจะดีกว่า หากว่าแกนั้นได้สบตากับมันแล้วก็จะคิดแม้แต่จะมองหน้าหนี แกนั้นก็แค่คนที่น่ารังเกียจคนหนึ่ง หากว่าแกไม่ได้รับการชำระล้างจากข้าผู้นี้ ความน่าเกลียดนั้นจะไม่สามารถถูกเปลี่ยนได้หรือว่าถูกซ่อนได้ แล้วก็มันกระจายไปทั่วเลยล่ะ มันคงจะดีไม่น้อย หากกระสุนของเจ้าพุ่งใส่ร่างกายของข้า แต่ว่าในลักษณะของเวลานี้มันคงไม่ใช่เวลาที่จะทิ้งผลงานชิ้นเอกของแกหรอกนะ จงรู้สึกทึ่งหรือว่าตะลึงดีล่ะ แต่นี่คือความแตกต่างระหว่างของธรรมดาและของชิ้นพิเศษ